สวัสดีค่ะ พบเจอกับมีสโมอีกแล้วนะคะเนาะมื้อนี้มีสโมก็สิไปกิน ไปกินเนื้อย่างเนาะค่ะอยู่อ่อนนุชกับลูกสาว บรรยากาศนะจ๊ะแตกต่างจากต่างประเทศมากเลยค่ะ อากาศร้อนแล้วก็ แตกต่างจากทำเวของปารีสมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่สถานีพร้อมพงษ์ ไปเรียนมานั่ง เห็นบ่ทุกคนต้องเร็วเด้
ต้องอยู่ในเฟซ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ กูต้องมาซื้อ กะ ได้มาถึงร้านอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวเกี่ยวขอกินน้ำโค้กก่อน
เอาน้ำไม่ป้าอย่าลง
มิสโมมากับ บี ที เอส จ้ะบ่ได้มากับแท็กซี่ เพราะว่าแท็กซี่ช่วงนี้ช่วงห้าโมงแลงถึงสองทุ่มนี่กรุงเทพอยู่แถวอ่อนนุชเนี่ย
รถติด
รถติดจ้ะก็เลยพากันมา บี ที เอส เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งกินเยอะดิ
หิวน้ำ อยากคุยยิ้มก่อนเสีย <laughs> กินได้
กะมิสโมก็มากินร้านเบสบีฟค่ะร้านดังของอ่อนนุชเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะมิสโมได้สั่งมาสองเตาเลยพนักงานก็ได้มาเสิร์ฟเตา สิมีเตาเตาเนื้อสุดแล้วก็เตาบาร์บีคิวเนาะค่ะเนาะกระทะบาร์บีคิวเดี๋ยวมิสโมสิถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ให้เขาเห็นล่ะ
เบิ่งบรรยากาศรอบๆร้านก่อนเนาะจ้าเนาะ บรรยากาศอยู่เมืองไทยจ้าบุฟเฟ่ต์อยู่เมืองไทย อยู่ประเทศฝรั่งเศสบ่มีนะจ้าเนาะมีก็มีน้อยของก็บ่ครบเนาะค่ะ มิสโมก็ได้สั่งอาหารมาแล้วนะจ้าเนาะมันมิสโมนางอยู่โต๊ะที่สามสิบสองเนาะค่ะที่มีรายการรายการอาหารของเฮาที่สั่งมื้อนี้มิสโมมากินบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะบุฟเฟ่ต์ของร้านนี้สิมีอยู่สามเซตเซตละสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เซตสามร้อยหกสิบเก้าแล้วก็เซตสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเซตสี่ร้อยเก้าสิบเก้านี่บุฟเฟ่ต์เบียร์พร้อมเนาะค่ะพร้อมเครื่องดื่มค่ะเซตสามร้อยหกสิบเก้านี่บุฟเฟ่ต์เครื่องดื่มเฉยๆเนาะจ้าเนาะเซตสองร้อยเก้าสิบเก้านี่บุฟบุฟเฟ่ต์เฉพาะ เฉพาะอาหารค่ะบ่บ่บ่รวมกับเครื่องดื่มนะจ้าเนาะมิสโมก็เลือกถูกที่สุดค่ะ เพราะว่า เครื่องดื่มเนี่ยเฮากินแบบแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ โอเค นี่ก็เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะ กุ้งแม่น้ำตัวโตๆเลยนะคะเนาะ นี่จ้ะกุ้งแม่น้ำ คือว่าเขาสิเอามาให้เฮากะค่ะกับติ่มซำเลยจ้ะถาด กุ้งแม่น้ำจ้ะอันนี้เป็นกุ้งขาวค่ะ กุ้งขาวสดๆตัวใหญ่ๆเลยเนาะจ้าใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่กว่านี่โป้เม็ดมูนเนาะจ้าเนาะอยู่อยู่ท้องตลาดเฮาก็สิประมาณโลละสามร้อย สามร้อยยี่สิบนี่แหละจ้ากุ้งไซนี่แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วยนะคะ ร้านนี้เพิ่นสิมีหอยเชลล์ให้เฮากินนำเนาะจ้าเนาะ หอยเชลล์แล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกนี่ได้มาครั้งละสามชิ้นสั่งบ่อั้นเนาะจ้าไผ ในเวลาสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ
สองชั่วโมงนึงเสร็จ
สองชั่วโมงหรือเก้าสิบนาทีนี่แหละจ้ะรีบๆกินนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเพิ่นจ้ะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม พริกป่นจ้ะแล้วก็ น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวานจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อค่ะ
ใส่เลยลูกใส่เลยใส่ผักลงไปเลยโอเค
อันนี้มิสโมไม่เข้าไม่ไม่มั่นใจว่าดีมันเนื้ออะไรนะคะ เนื้อน่องลายหรือว่าเนื้ออะไรมิสโมสั่งไปหลายเนื้อมากเลยจ้ะเนื้อทั้งหมกข้าวเนื้อ
เนื้อลายเนื้อลายเนื้อลายเนื้อกูสั่ง
หลายๆเนื้อเนาะค่ะเนาะ
กลัวสั่งแก
จ้ะ
เอาหน้าร่างร่องลาย
เอาเอาไปเอาไป
กับปลาหมึกกับกุ้งเออต้องแนะนำ
เอาไปเลย นี่ค่ะ
ใส่เลยลูกใส่เลย
ก็เป็นนี่จ้านี่ก็สิเป็นหม้อน้ำซุปเพิ่นเนาะจ้าเนาะอันนั้นก็สิเป็นเซตผักของลูกสาวของมิสโมจ้ามาได้อจ้ามากินกับมิสโมเนี่ยจ้าชีวิตอยู่กรุงเทพ
อ่ะทุกคนแนะนำกูเนี่ย
ก็ได้สั่งรวมกันมาเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็เป็น เป็น หมูหมักค่ะ อันนี้เป็นหมูหมักนะคะ อันนี้เป็น หมูคือกันจ้ากับหมูหมักแต่ว่าหมักคนละแบบคนละสไตล์เนาะจ้าเนาะของพี่สาวของมิสโมสั่งมาอันนี้ก็เป็นหอยเชลล์อีกอีกกล่องนึงค่ะ อันเนื้อใครกินเนื้อ หนูหนูเอาไปไว้ข้างนู้นนี่ลูก
โอเค
ย่างไว้ตรงนี้เลย ระวังหม้อนะลูก
เอาสูตรกูไม่หมด
อันนี้กับปลาหมึกอีกคือเก่าจ้าอันนี้ก็เป็นเนื้ออีกคือเก่าจ้าเนื้อ แล้วก็มิสโมสั่งมาแค่นี้ก่อนนะจ้าย่านกินบ่หมดถ้าเกิดกินกินบ่หมดนี่มิสโมก็สิสั่งใหม่ไปอีกรอบนึงเนาะจ้าเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวมิสโมขออนุญาต ขออนุญาตกินแล้วค่ะ น่ากินน่ารับประทานมากเลยจ้าผู้คนกำลังเริ่มลังเข้ามาจ้าชั่วโมงเร่งด่วนชั่วโมงของคนเลิกงานเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กรุงเทพของเฮาก็ เคอร์ฟิวเวลาเนาะจ้าเนาะ
มึงกินด่วนมาสั่นเขาจะไล่ออกจากร้าน
แล้วก็อยู่ร้านของอยู่อยู่ร้านที่มิสโมมากินนี่เขาเพิ่นก็
เนื้อเนื้อคุณนะ
เพิ่นก็ อืม กำหนดเวลาเนาะค่ะเนาะเก้าสิบนาที
เอาเนื้อลงหม้อ
หรือสองชั่วโมงนี่แหละค่ะมิสโมคิดว่าเต็มที่น่าจะเก้าสิบนาทีจ้ะ late ได้ประมาณสิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ
เนื้อลงเอาเนื้อลงน้ำหุ่น เอาน้องม้วนหนูเปล่าเอาดิใส่ไปลูกน้ำขึ้น ไปอีกนี่แหละ หอยเชลล์เฮ็ดอหย่างอย่าง
เนื้อสวยๆเลยเนาะค่ะเนาะเนื้อน่ากินมากเลย เอากินเลยลูกกินเลยค่ะ เอาเนื้อก่อนเลยอันดับแรกค่ะ อืมน่ากินลามมากกินมากเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋ามาเด้อคันมากรุงเทพผู้ใดพักอยู่สุขุมวิทเนี่ยมันอยู่ใกล้สุขุมวิทที่สุดเลยจ้าอยู่อ่อนนุชจ้าแล้วก็เนื้อมีคุณภาพเนาะค่ะร้านนี้ เนื้อสิเป็นเนื้อนำเข้าจ้า มีเนื้อให้เลือกหลายเนื้อจ้าอาทิเช่นพวกเดี๋ยวมีสโมสิอ่านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าก็มีรายการอย่างแน่เพราะว่าอยู่มาถึงนี่สิมีโต๊ะแล้วก็มีปากกาให้เนาะจ้า มี มีเนื้อลูกมะพร้าว เนื้อเสือร้องไห้ เนื้อน่องลายเนื้อนอกเนื้อใบพายเนื้อเสือร้องไห้ ยู เอส เอ จ้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ เนื้อสันคอสหรัฐจ้าแล้วก็ลิ้น พวกไก่หมัก
เอาถ้าพี่ตักให้ในแม่ม
เป็ดหมัก แล้วก็ เบคอนตับหมูลิ้นหมูกุ้งปลาหมึกปลาดอรี่หอยเชลล์จ้า
มาแล้วเขาไม่เห็นหนังสือ
โอเคเนาะจ้าเนาะหอยแมงภู่หอยแม่น้ำจ้ามีให้เลือกหลายหลายแบบหลายอย่างมากพวกเขาเขาก็มีเขาเขาเขากระเทียมเขาสวยเขาหนาเนื้อเนาะจ้ามีให้เลือกมากมายเลยจ้าเนาะ
เออกิน
น่ากินบ่จ้าเนื้อกับเนื้อสวยนะคะเนื้อแบบ สดมากเลยค่ะบ่เสียบ่บ่
เดี๋ยวเดียว
บ่เสียเที่ยวเลยจ้า ไม่เสียใจเลยค่ะที่มาร้านนี้ค่ะ
มาคำใหญ่ไปติดพัฒนาก็ค่ะกินเลยกินเลยลูกก็ต้องอาย เขายินนี้ไล่ห่อออกจากร้านเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหม้อน้ำซุปที่มีหมูใส่เริ่มสิเดือดแล้วจ้า มีน้ำจิ้ม สามสไตล์นะคะ แต่มีสโมกอะ
มันไม่รู้
เน้นหนักมีสโมกกับมักแค่ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เดี๋ยวมีสโมขอขอกินเนื้อย่างแบบมีเดียมเนาะค่ะเนาะ เนื้อย่างมิสโมขอเลือกจิ้มน้ำจิ้มแจ่วค่ะ มาเนาะค่ะเนาะว่าสิแซ่บบ่ อืม อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม